สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 56 นะครับ โจทย์กำหนดให้พาราโบลา P มีสมการเป็น y กำลังสองลบ 2y บวก 6x บวก 4 เท่ากับ 0 ถ้าวงกลมวงหนึ่งผ่านจุดโฟกัสของพาราโบลา P และสัมผัสกับเส้นตรง 3x ลบ 2y ลบ 6 เท่ากับ 0 ที่จุด 43 แล้วสมการของวงกลมเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเค มันต้องให้วงกลมเนี่ยผ่านจุดโฟกัสของพาราโบลา งั้นพี่แบงค์หาจุดโฟกัสของพาราโบลานี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยทำข้อมูลอื่นๆต่อ ตัวนี้หาจุดโฟกัส y กำลังสองลบ 2y บวก 6x บวก 4 เท่ากับ 0 เราต้องจัดตัวกำลังสองไว้อยู่ด้วยกัน แล้วเอาตัวอื่นๆไปอยู่อีกข้างหนึ่ง ตัวนี้ก็คือเป็นแบบนี้ ทีนี้ตัวนี้จะต้องทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ก็คือเอาตัวตรงกลางหาร 2 ก็เลยเหลือ 1 ยกกำลังสอง ตัวนี้ก็เลยบวกด้วย 1 กำลังสองเข้ามาทั้งสองข้าง โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือกลายเป็น y ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ 6x ลบ3ดึงลบ6ตัวร่วมออก ตัวนี้อย่าลืมนะครับ เวลาดึงออกต้องดึงออกให้หมด ไม่ใช่ดึงแค่3นะครับ ตัวนี้ดึงลบ6ออก แปลว่าตัวนี้คือบวกด้วย3ส่วน6ทีนี้ถ้าเราจัดรูปให้ได้ค่า c อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้มันคือ 4c แปลว่า 4 คูณกับอะไรอยู่ครับ 4 คูณกับลบ3ส่วน2ถูกไหมครับ แล้วไอ้ตัวนี้ตัดเลขออกมาคือ x บวก1ส่วน2แปลว่าพาราโบลาที่พี่แบงค์ได้มาเนี่ยเป็นพาราโบลาแนวนอน เปิดซ้ายเพราะว่าค่า c เป็นลบนะครับ ลองเปรียบเทียบกับสมการนี้คือ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4c x ลบ h แปลว่า hk อยู่ที่จุดลบ1ส่วน2ใช่ไหมครับลบ1ส่วน2กับ1ลบ1ส่วน2 1โอเค สมมุติตรงนี้ลบ1ส่วน2กับ1แล้วเปิดซ้ายก็คือเป็นรูปนี้โฟกัสเนี่ยมันจะต้องกระเถิบเข้ามา c หน่วยก็คือกระเถิบเข้ามาลบ3ส่วน2หรือก็คือตัวนี้กระเถิบมา3ส่วน2หน่วย จุดโฟกัสเลยจะเป็นคู่อันดับเท่าไหร่ลบ1ส่วน2แล้วกระเถิบไปทางซ้ายก็คือลบด้วย3ส่วน2เข้าไป แล้วก็1เหมือนเดิม ก็เลยกลายเป็นลบ2 1โอเค นี่คือวงกลมผ่านจุดนี้ด้วย แล้ววงกลมก็สัมผัสกับเส้นตรงที่จุด43จุด43คู่อันดับ43อยู่สักแถวแถวนี้ เส้นตรงตัวนี้ความชันเป็นบวก แปลว่าเป็นหงายแปลว่าเป็นเฉียงขึ้นนะครับทีนี้ถ้าลองหาจริงๆแล้วกันจะได้พล็อตรูปได้ 3x ลบ 2y ลบ 6 เท่ากับ 0 ถ้า x เท่ากับ 0 แล้ว y ได้เท่าไหร่ ถ้า x เป็น 0 y จะได้ลบ 3นะครับ ลองคิดเลขดูนะแต่ถ้า y เป็น 0 ถ้า y เป็น 0 x จะได้2นั่นแปลว่ามันผ่านจุด 2 0 กับ 0 ลบ 3 ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ นะครับ วงกลมเนี่ยถ้าดูจากรูปร่างผ่านจุดนี้สัมผัสตรงนี้ ก็คงจะเป็นวงกลมที่ค่อนข้างใหญ่อย่างนี้เลย อีกทีหนึ่ง ขอโทษนะครับพอดีวาดรูปเบี้ยวนิดนึง ไม่นิดนะเบี้ยวเยอะเลย โอเค สมมุติว่าจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ แปลว่าตัวนี้ ระยะทางของตรงนี้ ตรงนี้คือจุด 43 เพียง capture ตรงนี้ลงมาแล้วกันเนาะเอาลงไปวาดข้างล่างแล้วกัน โอเค เลื่อนลงมาวางตรงนี้ดีกว่า โอเคจะได้ไม่ทับซ้อนกับโจทย์นะครับ ตรงนี้คือจุด HK ที่พี่แบงค์ยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่สมการเส้นตรงเส้นนี้คืออะไรนะเมื่อกี้ที่เราหามา โจทย์กำหนดมาให้ โจทย์กำหนดว่ามันคือ 3x ลบ 2y ลบ 6 เท่ากับ 0 3x ลบ 2y ลบ 6 เท่ากับ 0 เรารู้ว่าอย่างแรกเลยคือ จุด2ลบ2 1เนี่ยอยู่บนวงกลม จุด43ก็อยู่บนวงกลม แปลว่าถ้าพี่แบงค์มีสมการวงกลมคือ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ r กำลัง2อันนี้คือสมการวงกลม พี่แบงค์สามารถเอาจุดลบ2 1ลงมาแทนค่าได้ แล้วก็เอาจุด43ลงมาแทนค่าได้ งั้นถ้าเอาลบ2 1ลงมาแทนค่านะครับ กลายเป็นแบบนี้ไหม กับเอาจุด43ลงมาแทนค่า เพราะว่ามันอยู่บนวงกลมไงครับเลยแทนค่าได้ธรรมดาทั่วๆไป จริงไหม ตัวนี้คือสมการที่1สมการที่2ถ้าพี่แบงค์จับสมการที่1กับสมการที่2มาเท่ากันก็จะกำจัด r กำลัง2ได้ ลบ2ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ1ลบ k ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ4ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ3ลบ k ทั้งหมดยกกำลัง2ตัวนี้ถ้ากำลัง2สมบูรณ์ออกมาอย่าลืมนะครับถ้าเครื่องหมายเดียวกันเวลากำลังสองสมบูรณ์เป็นเครื่องหมายบวก ก็คือบวก 4h บวก h กำลังสอง บวกกับ1ลบ 2k บวก k กำลังสอง มีค่าเท่ากับ 16 ลบ 8h บวก h กำลังสอง บวกกับ 9 ลบ 6k บวก k กำลังสอง เราตัดเลขได้ไหม h กำลังสองตัด h กำลังสองทิ้ง k กำลังสองตัด k กำลังสองทิ้ง โอเคนะครับเพียงจัดรูปเอา 4h กับ 8h 8h ย้ายมาคือกลายเป็น 12h ลบ 2k กับลบ 6k ย้ายลบ 6k มากลายเป็นบวก 4k โอเค แล้วตัวนี้ 4 บวก 1 คือ 5 16 บวก 9 คือ 25 ย้ายกลับมาลบกันกลายเป็นลบ 20 เท่ากับ 0 โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าพี่แบงค์จัดรูปต่ออีกหน่อยนึง เอาแม่ 4 หารตลอดนะ ตัวนี้กลายเป็น 3h บวก k ลบ 5 เท่ากับ 0 เก็บเป็นสมการที่ 3 ละ ทีนี้ยังมีความสัมพันธ์ระหว่าง hk อีกไหมเอ่ย จากที่เรารู้เรื่องนี้ <coughs> เราบอกว่าจุดนี้ลากลงมาตรงนี้นะครับ มันเป็นจุดสัมผัส มันต้องตั้งฉากนี่ พอเห็นคำว่าตั้งฉาก แปลว่าความชันของเส้นที่ 1 กับความชันของเส้นที่ 2 ต้องนึกถึงอะไร ถ้า L1 ตั้งฉากกับ L2 แล้วความชันเส้นที่ 1 คูณกับความชันเส้นที่ 2 ต้องเท่ากับลบ1ไงครับ งั้นแปลว่าพี่แบงค์หาความชันเส้นที่ 1 ได้ไหม ความชันเส้นที่ 1 เป็นระยะทางระหว่างจุดกับจุดป่ะ เป็นความชันระหว่างจุดกับจุด ต้องเป็น y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1ป่ะครับ งั้นพี่แบงค์เอากลายเป็น k ลบ3หารด้วย h ลบ4ป่ะครับ ส่วนความชันเส้นที่ 2 เนี่ย มันใช้เรื่องของลบ a ส่วน b อะครับ เป็นความชันของเส้นตรง ก็เลยกลายเป็นลบ3ส่วนด้วยลบ2ซึ่งก็คือ3ส่วน2เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์เลยได้สมการตัวนี้มา ก็คือกลายเป็น k ลบ3ส่วนด้วย h ลบ4คูณกับ3ส่วน2มีค่าเท่ากับลบ1จัดรูปสักหน่อยละกัน ตัวนี้กระจาย3เข้ามาก็กลายเป็น 3k ลบ9ส่วนด้วย 2h ลบ8มีค่าเท่ากับลบ1 3k ลบ9ก็มีค่าเท่ากับลบ 2h บวก8ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 2h บวก 3k มีค่าเท่ากับ 17 เดี๋ยวขอโทษนะครับ 2h บวก 3k มีค่าเท่ากับ 17 เป็นสมการที่ 4 มีสมการที่ 3 กับสมการที่ 4 แก้กันออกไหมเอ่ย เอาสมการที่ 3 คูณ 3 แล้วกันเนาะ เอาสมการที่ 3 คูณ 3 เพื่อกำจัดค่า k อ่ะ ตัวนี้ก็กลายเป็น 9h บวก 3k ลบ 15 เท่ากับ 0 เป็นสมการที่ 5 จับสมการที่ 5 ตั้งลบด้วยสมการที่ 4 จะเกิดอะไรขึ้น 9h กับ 2h ลบกันก็เลยเหลือ 7h 3k กับ 3k ตัดกันทิ้งไป ตัวนี้คือลบ15 เท่ากับลบ17 แปลว่า h เดียวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ย้ายลบ15ไป ตัวนี้กลายเป็นลบ2 h เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับลบ2ส่วน7โอ้เลขไม่สวยเลย ไม่แน่ใจนะครับ ลองทำต่อไปก่อนแล้วกัน เอา h ลงกลับไปแทนค่าในสมการที่3ในสมการนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ k ออกมาเลย ก็เลยกลายเป็น3คูณกับลบ2ส่วน7บวก k ลบ5เท่ากับ0ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นลบ6ส่วน7บวก k ลบ5เท่ากับ0 k เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ5บวกด้วย6ส่วน7หรือก็คือ41ส่วน7ตอนนี้เท่ากับได้ hk มาละ อยากจะหาสมการวงกลมยังไงก็ต้องหารัศมีให้ได้ถูกไหมครับ จริงๆตรงนี้ในสมการที่1อ่ะ พวกนี้คือสมการของรัศมีปะ งั้นพี่แบงค์เอา hk ลงมาแทนในสมการที่1ตัวนี้ ขอลบรูปตรงนี้ทิ้งแล้วกันนะที่มันไม่พอละ โอเค <coughs> เมื่อกี้ h ได้เท่าไหร่นะครับ h ได้ลบ2ส่วน7 h ได้ลบ2ส่วน7 k ได้41ส่วน7โอเคลองดูนะครับ เอากลับลงมาแทนค่าในสมการที่1ในตัว hk นะ พี่แบงค์แทนค่าในสมการที่2ดีกว่าจะได้เป็นค่าบวก โอเค ขอโทษนะครับแทนค่าในสมการที่2ตัวนี้ก็คือกลายเป็น4ลบกับลบ2ส่วน7บวกกับ3ลบกับ41ส่วน7เท่ากับ r กำลัง2ตัวนี้คิดเลขออกมาคือกลายเป็น28บวก2ส่วน7ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ21ลบ41ส่วน7ทั้งหมดยกกำลัง2ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น30กำลัง2ส่วน7โอเคบวกกับลบ20ส่วน7นะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย คิดเลขต่อนะขอลบแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น900ส่วน49บวกกับ400ส่วน49เพราะฉะนั้น r กำลัง2ก็เลยมีค่าเท่ากับ 1,300 ส่วน49ถูกไหมครับ ตัวเลข โอเคไม่เป็นไรลองทำกันต่อทีนี้สุดท้ายละโจทย์อยากหาสมการวงกลม พี่แบงค์ลบตรงนี้ทิ้งนะ เดี๋ยวคงต้องมีการกระจายตัวเลขเยอะๆครับ เรารู้ว่า hk คือ2ส่วน7ลบ2ส่วน7ก็คือกลายเป็นลบ2ส่วน7แบบนี้ บวกกับ y ลบ41ส่วน7แบบนี้ แล้วมีค่าเท่ากับ r กำลัง2เมื่อกี้คือ 1,300 ส่วน49โอเค ตัวนี้ลบเจอลบเป็นบวก ใช้เป็นหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2โอเคนะครับ ตัวนี้หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2 41คูณ41ได้เท่าไหร่เอ่ย4 1 4 1 6 1 6 8 1เท่ากับ 1,300 ส่วน49โอเค เอาไงต่อดี <coughs> พี่แบงค์เอาแม่49คูณตลอด ก่อน ยังอย่าพึ่งดีกว่าครับ จัดรูปแล้วกันเป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก4ส่วน 7x ลบ82ส่วน 7y บวกด้วย4ส่วน49บวกด้วย 1,681 ส่วน49ลบด้วย 1,300 ส่วน49เท่ากับ0โอเค จัดรูปต่อ ตัวนี้เลยกลายเป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก4ส่วน 7x ลบ82ส่วน 7y y นะครับ บวกกับตัวนี้2ตัวนี้รวมกันกลายเป็น1685แล้วเดี๋ยวลบด้วย 1,300 จะเหลือ385ส่วน49เอาแม่7ตัดได้ค่อยยังชั่วหน่อย แม่7ตัดนี่เหลือ55โอเค แล้วหลังจากนั้นพี่แบงค์เอา7คูณตลอด ก็เลยกลายเป็น 7x กำลัง2บวก 7y กำลัง2บวก 4x ลบ 82y บวก55มีค่าเท่ากับ0โอเค ตัวเลขน่ากลัวมากเมื่อกี้นะครับ ยังไงก็ตามก็ยังได้คำตอบออกมาคือช้อย4นั่นเอง โอเคไหมครับ ข้อนี้ค่อนข้างยากเรื่องตัวเลขนะ แต่ในเรื่องของโจทย์แล้วเป็นโจทย์ธรรมดาที่เราเจอกันทั่วๆไป โอเคนะครับ